เจอแล้วนะครับ น่าจะเป็น ตัวเดิม เจ้าฉีก ดูที่งวงนะครับมาประจำคุ้นเคยกับคนตอนนี้ช้างป่ากำลังกินยางอร่อยอร่อยนะครับแล้วก็จ้องที่ตัวผมครับ ผม ก็ขออนุญาตงดการแพร่ภาพสดก่อนนะครับเพราะว่าช้างป่า เขาเป็นสัตว์ป่านะครับ
ปลาหน่อยเลยเห็นทางในเลย
คุณแม่เอ้ยมาเบิ้งซื่อๆเด้อ
ครับ ตอนนี้นะครับทีมงานเฝ้าระวัง
ไม่ได้ไปทำลาย
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ นะครับเจ้าที่อุทยานกำลังช่วยกันผลักดันนะครับ
ไม่ได้มาทำลายเด้อมาเบิ้ง
ช้างป่าที่ยังไม่กลับเข้าสู่ป่า
จะรักษาแผลให้
ใหญ่ครับไอ้นี่เนาะ โอ้ยมันยังนุ่มอยู่เลยโอ้นี่ละใหญ่ละผม
นะครับ ตอนนี้ช้างยังนิ่งอยู่ยังกินอยู่นะครับ
ตัวใหญ่มากเลยคุณแม่
ตัวผู้ครับช้างสีดอครับช้างสีดอไม่ใช่ตัวเมีย
คุณแม่
ครับตอนนี้นะครับเจอแล้วนะครับ น่าจะเป็น ตัวเดิม เจ้าฉีก ดูที่งวงนะครับมาประจำคุ้นเคยกับคน แต่ว่าบริเวณนี้นะครับเป็นพื้นที่เกษตรของชาวบ้าน กลัวชาวบ้านเข้ามาจะได้รับอันตรายนะครับตอนนี้ทีมงานเครือข่ายเรากำลัง เฝ้าระวังประสานเจ้าหน้าที่นะครับ ครับสวัสดีครับได้รับแจ้งจาก เครือข่ายนะครับ ว่ามีช้างป่ายังไม่กลับเข้าสู่ป่านะครับอยู่บริเวณซอย9ซอย10ระหว่างซอย9ซอย10ตำบลบ้านลาดนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงนะครับก็ พบช้างป่านะครับ1ตัว ช้างป่าลักษณะนามเขาเรียกเป็นตัวนะครับ กำลังยืนกินอ้อยอย่างสบายใจนะครับก็ได้ประสานทางเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ มาเพื่อผลักดัน ให้กลับสู่ป่านะครับ เพราะว่าบริเวณที่ผมอยู่นะครับเป็นพื้นที่ เกษตรของชาวบ้านนะครับ กลัวผลักดันนะครับแล้วก็จะวิ่งไปหาชาวบ้านที่กำลังหักข้าวโพดที่กำลังทำสวนทำไร่อยู่ ก็เลยรอ วิธีการของเจ้าหน้าที่นะครับ ถ้าเกิดทีมงานเราจะผลักดันตอนนี้กลัววิ่งเตลิดเตเลยไปหา ชาวบ้านที่กำลังหักข้าวโพด นะครับที่กำลังทำการเกษตรอยู่ เริ่มจะขายสวนสัตว์เข้าไปทุกวันนะครับพื้นที่บ้านลาด สวนสัตว์เปิด ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ วันนี้กำลังทำงานบ้านอยู่ได้รับแจ้งจากพี่น้องที่เป็นเครือข่ายนะครับ มาทำไร่ทำสวนอยู่บริเวณซอย10พบช้างป่า ผมก็ รีบเร่งนะครับเข้าพื้นที่แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ ตอนนี้ช้างป่ากำลังกินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ แล้วก็จ้องที่ตัวผมนะครับ ผม ก็ขออนุญาตงดการแพร่ภาพสดก่อนนะครับ เพราะว่าช้างป่า เขาเป็นสัตว์ป่านะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะครับ